สวัสดีค่ะ จากช่อง ariya96359 นะคะ วันนี้เรามาโชว์เสื้อนะคะที่เราถักเสร็จแล้ว อันนี้เป็นเสื้อที่ลูกค้าสั่งนะคะ เป็น made to order นะคะ ลูกค้าสั่งสีเลือดนกนะคะไซส์ S นะคะ ไซส์ S ก็จะประมาณนี้เลยประมาณหุ่นเราเลยนะคะ เป็นลายพัดนะคะ ปกนะคะ เป็นลายพัด 5 ชั้น 1 2 3 4 5 นะคะ 5 ชั้น แล้วก็คอไม่กว้างนะคะ คอแคบ แล้วก็เก็บคอให้แคบแบบนี้ อันนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านหน้า แล้วลูกค้าก็ไม่เอากระเป๋าด้วยนะคะ แล้วก็เอากระเป๋าเสื้อออก เป็นเสื้อคอกระเช้านะคะ อันนี้เป็นเสื้อคอกระเช้าไซส์ S นะคะ เสื้อคอกระเช้าไซส์ S เรามาถักเฉพาะปกนะคะ เราซื้อเสื้อมาถักเฉพาะปก ตัวนี้ไซส์ S นะคะ ดูด้านหลังนะคะ นี่คือด้านหลังค่ะ อันนี้คือถักเสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมด 5 ชั้น แล้วก็เก็บคอเรียบร้อยแล้ว คอด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะคะ ราคาสั่งทำนะคะ ราคาลูกค้าสั่งทำนะคะ อยู่ที่ 859 บาทนะคะ อันนี้คือสำเร็จแล้วเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไซส์ S ไซส์ S อก 40 ค่ะ ไซส์ S อก 40 ใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ใช้เวลาประมาณ 15 วันค่ะ ใช้เวลาถักประมาณ 15 วันนะคะ ถักจริงๆไม่ถึง 15 วันนะคะ แต่ก็คือเวลาในการสั่งได้นะคะ แล้วก็เวลาในการสั่งเสื้อสำหรับใครที่อยากเรียนถักนะคะ รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ รออีกแป๊บหนึ่งค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเสื้อตัวต่อไปเสร็จเดี๋ยวเอามาโชว์อีกนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ